นี่ครูเอ้หมออักษรนะคะ จะมาขอแนะนำว่ากระชายกับขิงนะคะ เหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้ครูเอมีแขกพิเศษค่ะ คือพี่หนุ่ยนะคะ จากช่องหนุ่ย JSO จันจิรา ที่จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับกระชายกับขิงด้วยค่ะ เดี๋ยวขอให้พี่หนุ่ยช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ จันจิรานะคะ จากช่อง 1 JSO จันจิราย่อมาจาก Just Speak Out นะคะ ก็กำลังเรียนทางด้านแพทย์แผนไทยอยู่อะค่ะก็เลยมีความสนใจทางด้านสมุนไพรไทย เลยได้มาทำช่องเกี่ยวกับความรู้ทางด้านสมุนไพรแล้วก็มาเจอกับคุณหมอเอ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน
ใช่ค่ะ ก็เห็นพี่หนุ่ยทำคลิปเกี่ยวกับน้ำกระชายด้วยอะค่ะ
นอก
อย่างเอก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับขิงไปนะคะ วันนี้แล้วก็เลยชวนพี่หนุ่ยมาพูดคุยกัน ซึ่งแบบทั้งกระชายทั้งขิงอะค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นสมุนไพรที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้ ซึ่งใครๆก็ต่างจะหามาทานเพื่อจะเสริมภูมิคุ้มกันตัวเองอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าทั้งกระชายกับขิงเนี่ยนะคะ มันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่ากระชายกับขิงเนี่ยค่ะ ความเหมือนของสองอย่างเนี่ยนะคะ ก็ทั้งกระชายกับขิงเลยค่ะ จะอยู่ในวงขิงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรรสหอมร้อนเหมือนกัน ก็สังเกตว่าจะมีรสเผ็ดร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งสองอย่างเนี้ยจะมีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็จะได้กลิ่นแบบจะมีกลิ่นฉุนจากสมุนไพรทั้งสองอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ
ค่ะ
กระชายขาวกับขิงค่ะ ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้ด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ความเหมือนที่เหมือนกันก็คือว่าเป็นยาอายุบำรุงกำลังแล้วก็ยาอายุวัฒนะด้วยค่ะ แล้วก็ความเหมือนอีกอย่างก็คือขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ส่วนเง่ากระชายแล้วก็เง่าขิงเนี่ยแห้งเนี่ยก็อยู่ในยาเลือดงามซึ่งเป็นยาใน ประเภทยาแผนไทยหรือยาแผนโบราณตามบัญชียาหลักแห่งชาติพ.ศ. 2548 นะคะมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนช่วยให้ประจำเดือนมาปกติแก้มุตกิดหรือว่าตกขาวค่ะ นี่คือความเหมือนกัน
แผนไทยเราจะเรียกว่าแก้มุตกิจนะซึ่งก็คือตกขาวนะคะ
ขาวฤดูขาวอะค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็คือสังเกตว่ามันก็จะมีความเหมือนกันหลายๆอย่างเลยค่ะ เอาไปใช้ทั้งบำรุงกำลังขับลมอะไรได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระหว่างกระชายกับขิงนะคะ มันจะมีความต่างยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวให้พี่หนุ่ยพูดเกี่ยวกับ เมื่อกี้เราพูดสรรพคุณที่เหมือนกันไปแล้วนะคะ คราวนี้มาดูสรรพคุณที่ต่างกันบ้างค่ะ เริ่มจากของกระชายก่อนเลยค่ะ
ของกระชายนะคะ ทางการแพทย์แผนไทยมักจะเรียกว่าโสมไทยมีสรรพคุณในด้านการบำรุงกำหนัดช่วยรักษาฟันและรักษาโรคที่เกิดในช่องปากแก้บิดแก้ตกขาวแก้ใจสั่นแล้วก็ขับพยาธิได้ด้วยค่ะ
ในส่วนของแก้บิดนี่คือถ้าเกิดใครไม่รู้นี่มันคืออาการท้องร่วงถูกไหมคะพี่หนุ่ย
ค่ะใช่ค่ะ
และอาจจะรวมถึงดิบแบบ
มูกเลือด
มูกเลือดด้วย
ถ่ายเลือด เป็นมูก
อ๋อดี หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าแบบเราสามารถกินกระชายเพื่อจะขับพยาธิได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าสมมติว่าถ้าเกิดพูดถึงกระชายในสรรพคุณที่โด่งดังจริงๆอ่ะคนหลายๆคนเวลาพูดถึงอ่ะจะชอบนึกถึงแบบกระชายดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนึกถึงสรรพคุณทางด้านเรื่องแบบบำรุงกำหนัดกันเป็นส่วนใหญ่นะคะอันนี้คือเผื่อใครยังไม่รู้ก็จะได้รู้ว่ามันมีสรรพคุณอื่นๆนอกจากบำรุงในเรื่องเพศด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าพูดถึงโสมเนี่ยคนก็มักจะนึกถึงเกี่ยวกับบำรุงกำลัง ทางด้านนั้น
อืม ใช่โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นความรู้เพิ่มเติมของกระชายนะคะเดี๋ยวคราวนี้ก็คือจะมาเสริมบ้างว่านอกจากขิงที่เหมือนกับกระชายในส่วนของการบำรุงกำลังเป็นยายุทธนะแล้วก็ขับลมท้องอืดท้องเฟ้อแล้วนะคะขิงเนี่ยมันเหมาะกับอากาศในช่วงนี้มากหรือว่าช่วงหน้าฝนเพราะว่าสามารถช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ค่ะแก้ไอแก้เจ็บคอได้ด้วยนะคะจะขับเสมหะก็ได้ค่ะแล้วก็มีหลายๆคนอย่างเช่นที่รู้สึก คลื่นเหียนอาเจียนหรืออาจจะเป็นคุณแม่ที่ตั้งท้องนะคะก็อาจจะมีการกินขิงเพื่อแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ของครูเอเรื่องขิงอะค่ะก็เคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดคุณแม่ตั้งท้องคนไหนอยากจะกินขิงเพื่อที่จะแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงอะค่ะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการข้างเคียงได้เหมือนกัน ค่ะ แล้วก็สรรพคุณของขิงเนี่ยยังมีนอกจากนี้อีกหลายอย่างเลยคือจะไปลดน้ำตาลนะคะจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ทำให้แบบว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะกินแล้วจะทำให้การทำงานของอินซูลินได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักเนี้ยเวลาทานขิงแล้วเนี่ยมันนอกจากมันมีฤทธิ์ร้อนทำให้ช่วยเผาผลาญแล้วนะคะก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่มีอาการปวดอะไรในร่างกายเช่นไปออกกำลังกายมาแล้วปวด กล้ามเนื้อต่างๆนะคะก็ ขิงยังมีฤทธิ์เป็นยาลดอักเสบแก้ปวดได้ด้วยนะคะ สำหรับนอกจากลดอาการปวดพวกกล้ามเนื้อต่างๆแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ปวดหัวไมเกรนนะคะขิงก็จะช่วยบรรเทาอาการไมเกรนได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็สรรพคุณอีก2อย่างสุดท้ายก็คือจะมีช่วยบรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ขอถามเรื่องไมเกรนนี่คือทานเป็นน้ำขิงหรือว่ายังไงคะ
ก็สามารถ
ในอาการ
ต้มเป็นน้ำขิงทานได้เลยค่ะเพราะว่าของ
อืม
ในส่วนของขิงเนี่ยค่ะมันจะมีช่วยทำให้ประสิทธิภาพของสมองได้ดีขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นไมเกรนนะคะถ้าอาจจะเป็นข้างๆเดียวหรือสองข้างค่ะถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำขิงแบบเข้มข้นเป็นประจำเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะมีสาร สารสำคัญอยู่ในขิงเนี่ยค่ะจะทำให้อาการปวดศีรษะบรรเทาลงได้ค่ะ ค่ะก็เลยอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่สมมติว่าถ้าแบบใครเป็นแล้วชอบดื่มน้ำขิงอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้อาการของไมเกรนมันค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะก็เคยเป็นอยู่บ้างเหมือนกันค่ะจะได้ลองนำไปใช้บ้าง
โอ้ดีเลยค่ะพี่หนุ่ยถ้าลองดื่มน้ำขิงดูแล้วอาการไมเกรนเป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาอัปเดตกันบ้างนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะก็จากวันนี้ค่ะที่เราคุยกันเรื่องความเหมือนกับความต่างของขิงกับกระชายแล้วค่ะก็เผื่อว่าสำหรับขิงกับกระชายทั้งสองอย่างที่มันมีฤทธิ์ร้อนนะคะก็เนื่องจากเราไม่ควรจะทานกันต่อเนื่องนานเกินไปเนี่ยนะคะเผื่อว่าถ้าเกิดใครอยากจะมีตัวเลือกทางสมุนไพรอะค่ะเพื่อจะกินเพื่อเสริมภูมิต้านทานนะคะเราอาจจะแบบสามารถกินกระชายแล้วก็เปลี่ยนไปกินขิงบ้างแต่ว่าถ้าทางที่ดีที่สุดเราอาจจะอยากจะแนะนำให้แบบกินเป็นอาหารดีไหมคะพี่หนุ่ยมันอาจจะปลอดภัยกว่ากินเป็นยาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะบางคนทานยากอะไม่ชอบไม่ชอบคนสมัยนี้มักจะไม่ชอบทานผักเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะก็คิดว่าเป็นปรุงเป็นอาหารเป็นแกงก็น่าจะทานได้ง่ายกว่า
อ่า ใช่ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นกระชาย
คือต่อให้ ใช่ค่ะต่อให้คนที่ไม่อยากกินผักแล้วอะไม่ชอบกินผักอะแต่ยุคนี้ในเมื่อ เขาต้องการจะกลัวกลัวโรคโควิดใช่ไหมคะ เขาก็อยากจะทานพวกสมุนไพรที่มีประโยชน์บ้างก็คิดว่า เอาสมุนไพรพวกนี้มาปรุงเป็นอาหารว่าเขาน่าจะทำได้ทานได้ง่ายกว่า
อืมใช่ค่ะ
เขาน่าจะอยากทาน มากกว่า
ก็เผื่อยกตัวอย่างถ้าเกิดใครนึกไม่ออกอย่างเช่นกระชายเราอาจจะทำไปเป็นขนมจีนใช่ไหมคะพี่หนุ่ย มีขนม
ยา แล้วก็แกงเลียงกระชาย
แกงเลียงกระชาย
แล้วก็เนี่ย เป็น ทอดเหมือนคล้ายๆเฟรนช์ฟรายอะค่ะ
เอาไปทอดเป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่าแบบ ทอดเป็นสมุนไพรอะไรหลายๆอย่างรวมกันนะคะก็ได้
มีเพื่อนแนะนำบอกว่าชุบแป้งทอดได้ไหมเขากินผักไม่ได้ก็โอเคก็ได้ คืออยากทานกระชายอะแต่ว่าไม่ชอบ
ค่ะ
แต่อยากทานก็ใช้วิธีนี้ค่ะชุบแป้งทอด
ก็ต้องลองดัดแปลงกันไปดูนะคะว่าแบบจะได้ทานได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะส่วนสำหรับขิงนะคะขิงอาจจะเป็นหมูผัดขิง บัวลอยน้ำขิง
อ่าฮะ
<laughs> ถูกไหมคะ
ขิงก็ รสชาติมันก็ยังเผ็ดๆอยู่นะคะอย่างตัวพี่เองไอหมูผัดขิงอะ ถามว่าชอบไหมไม่ชอบอะเมื่อก่อนเขี่ยทิ้งประจำเลยค่ะแต่ตอนนี้พอเห็นว่ามันมีประโยชน์อะก็เลยลองหัดทานดูมันก็ค่อยๆทานได้
อ๋อ ใช่ค่ะก็อาจจะลองดูว่า
พี่ชอบไหม
<chuckles> ค่ะตอนนี้
ผัด
<coughs> เริ่มปรับเป็นชอบแล้วใช่ไหมคะ
ไทยค่ะ
อาค่ะก็เลยเผื่อว่าแบบสมมุติที่ใครที่ได้รับความรู้วันนี้ไปค่ะอาจจะลองไปพิจารณาดูว่าเออบางทีถ้าเกิดว่าบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบรสชาติของมันแต่ถ้าเกิดสรรพคุณของมันน่ะค่ะมันแบบอาจจะคุ้มค่ากับสิ่งที่แบบอาจจะขมเล็กน้อยเผ็ดเล็กน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะลองรับประทานดูนะคะ
ลองได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันดีต่อสุขภาพอะ
ใช่ค่ะ
มัน เพราะคนสมัยนี้มักจะป่วยจากการกินเยอะนะคะ ส่วนมากจะเป็นผักเป็นของทอดมากกว่าถ้าเรามาลองเพิ่มสมุนไพรด้วยการทานสมุนไพรเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
สุขภาพก็ จะดีขึ้น โรคมะเร็งอะไรพวกนี้อาจจะเป็นกันน้อยลง
ใช่ ใช่ค่ะดีดีมากเลยค่ะพี่หนุ่ยยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่ยมากเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ความรู้กันค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่หนุ่ยมากแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ